ฝากลูกดิฉันด้วยนะคะ คุณครู
ได้เลยครับคุณแม่ ผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง อ่าสวัสดีครับทุกคนเงียบแป๊บหนึ่งเงียบแป๊บหนึ่งวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับ นักเรียนที่โรงเรียนพิเศษกับครูเท่านั้นนะครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะเดี๋ยววันนี้เอาข้อสอบมาเฉลยกันนะครับ ก็การันตีว่าใครทำข้อสอบนะใครมาเรียนพิเศษกับครูแล้วได้ข้อสอบครูไปเนี่ยรับรองว่าเทอมนี้เกรดสี่แน่นอนนะจ๊ะอ่ะฝากแจกเครื่องหลังด้วยอ่ะแจกเครื่องหลังด้วยโอเค อ่ะลองเปิดดู มีไหมจ๊ะ
มาค่ะมาเป็น มาแทนอิน
เฮ้ยนิว
อะไร
ยังไงนี่แก
เขา ยิงไปเลยยิงไปเลยมันอยู่ข้างหลังแกน่ะเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย มันวิ่งแรงมากฉันกลัวมาก
โอ้
แต่มึงฉันยิงก่อนนี่อี
หลบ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 ด้วยนะหลบด้วย
อีนี่ แกน่ากลัวมากช่วยกันก่อนไหม
อุ้ยวิ่งตามฉันมาหลบมันก่อน
ไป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  โอเคโอเค
คนเยอะเกิน
วิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
นี่ จะสอบแล้วนะทำไมพวกแกไม่อ่านหนังสือมัวแต่เล่นเสียงดังอยู่ได้
โอ๊ยจะอ่านทำไมก็เรียนพิเศษมาตั้งมากมายแล้วเนี่ยยังจะเรียนอีกเหรอ
ถ้าไม่อ่านก็เล่นเงียบๆคนอื่นเขาจะอ่าน
โอ๊ยอ่านก็อ่านไปสิ
ไปแกไม่ต้องแคร์ใครทั้งสิ้น วิ่งเลย
อ้าวว่ายังไงเด็กๆนั่งอยู่นี่พอดีเลยทำอะไรกันจ๊ะ
สวัสดีค่ะ เล่นเกมค่ะ
โอ้ชิลเลยนะจะสอบแล้วเนี่ยไม่อ่านหนังสือละจ๊ะ
ค่ะชิลมาก
เออเออพอดีเลยเจอสองคนพอดีเลยเดี๋ยวเสร็จนี่แล้วก็เดี๋ยวตามครูไปที่ห้องวิชาการหน่อยนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวข้อสอบให้
โอเค
มาเร็วมา
มึง อีสองตัวนั้นไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ อ่านหนังสือต่อเถอะ
อันนี้เฉลยจ้ะไม่ต้องอ่านหนังสือนะเฉลยไปเลย ขอให้โชคดีในการสอบนะจ๊ะ นี่ไปบอกใครนะเออแล้วก็ไปชวนเพื่อนมาเรียนพิเศษกับครูเยอะๆเออนี่ฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะจ๊ะ จ้ะโอเคไปกลับบ้านไปอ่านหนังสือได้เลย ไปกัน
มอน ฉันรู้หมดแล้วนะ ว่าแกโกงข้อสอบครูหลุย ฉันจะไปฟ้องผอ
ไม่ ฉันไม่ได้ทำ
คลิปหลักฐานฉันก็มีถ้าแกไม่อยากเดือดร้อน แกก็ต้องช่วยฉัน
เออ
เข้าใจไหม
ฉัน
นี่แก แกทำข้อสอบได้ไหมอ่ะฉันจำได้ว่าพวกเรายังไม่เคยเรียนเรื่องนี้เลยนี่
ทำได้สิทำไมจะทำไม่ได้ ก็เคยเรียนพิเศษไงครูหลุยก็เคยบอกแล้วครั้งหนึ่งไง
ฮะ
ใคร ใครเป็นเจ้าของยางลบนี่
หนูเองค่ะ หนูทำข้อสอบเสร็จแล้วขออนุญาตออกจากห้องสอบนะคะ เจอกันที่ห้องผอนะคะ
นี่เธอหยุดอยู่นี่นะ ผมบอกให้หยุดไง ที่เธอทำอะไรลงไปฮะ
ทำอะไรเหรอคะ
ที่เธอเขียนกล่าวหาครูในยางลบไง ไหนล่ะหลักฐาน
ถ้าไม่มีจะกล้าพูดเหรอคะ ครูทำอะไรครูก็รู้อยู่แก่ใจ ไหนจะหลักฐานกล้องวงจรปิด พยานบุคคล แล้วไหนจะก็
เงียบ หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
เธอมั่นใจในหลักฐานแล้วเหรอ
ขออนุญาตค่ะ หนูมีข้อมูลมาเพิ่มเติมค่ะ สวัสดีค่ะ คนขี้โกงต้องไม่มีที่ยืนในสังคมนี้